วัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านคนนะวันนี้เราจะไปเอากล้วยกันนะคะ เอฟ ซี ป่ะไปเอากล้วยกันนะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเอาเราจะไปเอากล้วยแล้วเราจะไปเอาแหนงหน่อไม้เธอเล็กเธอน้อยนะคะ เอฟ ซี ป่ะ เราจะเอากล้วยกันนะวันนี้เราจะเอาลงกลับแบบไหนนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูกล้วยเครือนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาลงกลับแบบไหนนะครับ เอฟ ซี ป่ะ ไปดูกล้วยกันนะคะ เอฟ ซี นะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่กับช่อง โจสวัสดีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกล้วยกันนะครับว่าเราจะเอากลับแบบไหนนะครับ เอฟ ซี มันตึบเลยครับผม เนาะ เอฟ ซี สุกก็สุกเครือเดียวจริงๆเนาะ เอฟ ซี ไม่สุกหลายเครือเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวมันจะสุกคาเครือนะครับ เอฟ ซี หัวมันจะคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ดูตอนแบ่งนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะทุกคน วันนี้แบกกล้วยเด้อ เอฟ ซี ขายกล้วยขายกล้วยกล้วยกล้วย กล้วยกล้วยกล้วย เอฟ ซี กล้วยเด้อกล้วยเด้อ กล้วยกล้วยกล้วยนะคะ เอฟ ซี กล้วยกล้วย สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยสวัสดี เอฟ ซี นะทุกท่านทุกคนนะครับผมได้กล้วยเครือนึงนะครับ กล้วยกล้วยกล้วยนะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปเอาเข่งมาเอานะคะ เอฟ ซี คุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยคุณ อยู่ได้ละทุกท่านทุกคนที่มาอยู่ทรง โจสาลิน นะครับ กล้วยสึกคาเคินเลย เอฟ ซี เอ้ย กล้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปเอาพาก่อนนะครับ เอฟ ซี กล้วยสุกเคยเดียวนะครับ เอฟ ซี ได้กล้วยเคยหนึ่งนะครับวันนี้ ไม่คุ้มค่านะครับ เอฟ ซี สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับสวัสดี เอฟ ซี นะรักทุกท่านทุกท่านที่มาอยู่กับช่อง โจสายลินนะครับตอนนี้ก็ คือวันนี้ได้กล้วยเคยหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ได้กล้วยเคยหนึ่งแล้ว ไม่รู้เราจะเอากลับแบบไหนนะครับ เอฟ ซี นะ ใช่ครับผมได้กล้วยเคยหนึ่งนะครับ เอฟ ซี กลุ่มอื่นไม่รู้เป็นแบบไหนนะครับ เอฟ ซี วันนี้ได้เครือเดียวนะครับ เอฟ ซี ได้กล้วยเครือเดียวนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับช่องโจสาลีนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับวันนี้ แต่กล้วยได้กล้วยเครือหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ได้กล้วยเครือหนึ่งนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับคุณ เอฟ ซี น่ารักท่านนะครับที่ประกาศ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับมาดู กล้วยมาดูอะไรกันนะครับ เอฟ ซี ติดตามคลิปนี้กันด้วยครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับช่องโจ้ สายดีครับที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับช่วย กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับฝากติดตามช่องโจ้สายลีนะครับอย่าลืมรอรอรอ ทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลีนะครับ ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ